รายการของพวกผมนะครับ จะสอนตั้งแต่ระดับเอ่อ
ดับไหนครับ
ล่างเลยนะครับ แบบ คือเล่นปังย่าไม่เป็นอ่ะ แล้วแบบอยากเล่นอ่ะ เออ เอาตั้งแต่นั้นเลย
อืม yes
ใครที่เป็นแล้วนะ ไม่ต้องดูก็ได้
อืม ผมสอนคนที่ไม่เป็นครับ
โอเคครับ เออ <coughs> ก็เริ่มจากนะครับ มาถึงคุณไม่ต้องสนใจนะครับ ไอ้ตังเหรียญข้างหน้านะครับ มันคือของเล่นน่ะ ตีแล้วจะติดปิ้งปิ้ง ซึ่งให้มันมีเสียงน่ารักไง
เออแต่ในแต่ถ้าในเอ่อในในในเอ่อในทางการแล้วเขาตีโดนปุ๊บเราก็ได้ตังค์ครับ <laughs> เราได้ตังค์หนึ่ง
ด่าน เนี่ยครับ ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหม
หนึ่ง
เห็นไหมครับ
ฮะ หนึ่ง
แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากเลย
เหรียญคอตพอยต์
ก็สำหรับคนที่หัดตี spin นะครับ คุณต้องกด control แล้วก็เครื่องหมายลูกศร ถ้าสมมติจะตี spin หลังให้กด control แล้วก็เครื่องหมายลงล่าง ให้ลูกมันหมุนนะครับ ส่วนใครที่ตี spin หน้าให้กด control และเครื่องหมายหน้า อ่ะ เดี๋ยวคุณทิตพัฒน์จะทำให้ดูนะครับ
ครับ
เออหนึ่งครับ
เอาท่าไหนก่อนครับ
spin หลังครับ หรือ spin หน้าก็ได้ครับ แล้วแต่สไตล์เลยครับ
เอาสปินหลังก่อนแล้วกัน
กด control อ่านะครับ กด control และเครื่องหมายลงล่างก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะกด spacebar
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสปินหน้าแล้วกัน เพราะมันยากผมแปลกเมื่อกี้
โอเคครับได้ครับแล้วแต่
อ่ะ ว่ามาครับ
กด control
กด control อ่ะ control control นะ
พร้อมกับเครื่องหมายเดินหน้านะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ โอเคครับ กดหรือยังครับ
กดแล้วครับ
แล้วก็กด spacebar
spacebar
พอเกตเกตย้อนกลับมาถึงถึงไหนครับ คุณบอกดิ คุณเป็นคนถ่ายอะผมไม่เห็นนะ
กดไปครับ พอเกต ถึงตรงนี้นะ ย้อนมาครึ่งหนึ่ง ย้อนมาครึ่งหนึ่งประมาณตรงเลข เก้าสิบนะครับ กดลูกศรลงแล้วปิ้งตรงนี้ครับ อ้าว แล้วกูกด <laughs> ลูกศรลงทำแปะอะไร <laughs> ก็ตรงกันข้ามครับ สปินหน้าครับ ตรงกันข้ามครับ
แต่พอดีเพื่อนผมกดผิดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ รายการเราไม่มีคัดนะครับ เราทำไปเรื่อยๆ ผิดก็ช่างมัน อ่านะครับ ผมจะ กด spin หลัง spin หน้าแล้วกัน อ่า แบบเขาแบบเขา โอเคนะ กด control หน้า ขึ้นไป อ่าผมแป๊กครับ ตีปิด ตี ตีแป๊กครับ ไม่ติดปัง
ทำไงได้นะ
ต้องตีให้ติดปังนะครับ ถ้าไม่ติดปังมัน มันก็ไม่ได้เรื่องอะครับ มันก็เหมือนกับตีกากๆที่ดีๆนี่เอง
เย็ดครับ
เอามาดูไฟวอลไอ้ไฟไฟแวนไฟอะไรวะ ไฟไฟอะไรสักอย่างเนี่ย
ไฟ
อ่ะ ส่วน <coughs> นี่นะครับ เป็นวิธีการตี เอ่อ chip in นะครับ chip in ส่วน ในปังย่าเขานิยมฮิตกันใช้ไม้ หก ไอ นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ถนัดก็ใช้ พี ดับเบิลยู หรือ เอส ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ ผมใช้ไม้ หก ไอ นะครับ บางคนถามว่าทำไมต้องใช้ไม้ หก ไอ นะครับ ผมก็ไม่ทราบ ผมตามกระแส
เย็ดครับ
แต่ไม้หกไอข้อมันต้องตีเบาๆนะครับ ถ้าตีแรงคุณจะไปไกลโลดเลยห้องแชทนะครับ ปังย่านะครับ มีทั้งหมดหลายหลายเออเขาเรียกอะไรอะโหมดมากนะครับ มีทั้งโหมด วี เอส หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สูงสุดได้คือ สี่ คนนะครับ แล้วก็มีโหมดแบบ Battle เป็นกิลด์นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าร่วมกิลด์กับคนในเกมได้ หรือคุณจะเป็นคนสร้างกิลด์เองก็ได้นะครับ ซึ่งคุณต้องเติมคุกกี้และทำตาม quest ที่มันกำหนดให้นะครับ คุณก็จะได้เป็นหัวหน้ากิลด์และไปสามารถไป battle กับกิลด์ต่างๆได้
ครับ
หรือจะเล่นโหมดทีมนะครับ โหมดทีมนั่นก็คือจับคู่สองสองคนสองต่อสองนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากมีฟงมีแฟนนะครับ อยากตีเป็นคู่ แต่โหมดนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะคนเล่นน้อยมากๆเลยนะครับ
โหมดอะไรนะ
เออครับอ่าจบไปแล้วนะครับ หลุมแรก หลุมที่สองนะครับ ในด่านบูรกูลเป็นหลุมที่เหมาะสำหรับการตีฝึกตีโฮครับ หลุมนี้สำหรับคนตีโฮ เออคุณหนึ่งครับ ช่วยคิดเลขให้หน่อยครับ
ก็หลุมนี้นะครับ
ระยะของหลุมนะครับคือ
สี่นะครับ ถ้าเกิดลบลมแล้วลมประมาณห้าไม่สิเออห้า
อ่ะพูดถึงลมนะครับ เออเราลืมพูดถึงลมแดง ลมเขียว ลมเหลืองที่คุณเห็นอยู่มุมขวานะครับ คุณพิชพัฒน์คุณสอนเข้าไปที่ครับ
ก็ก็ก็ลมเขียวนะครับจะเป็นสีเขียว
เอ้ยเดี๋ยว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 กูต้องตีเท่าไหร่นะ
สองสองเดี๋ยวก็ก็ก็เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันสองแปดใช่ไหมลบสามจุด
หกห้า
บวกห้าก็เป็นสองเก้าเลยครับ
ผมตีสองสี่สองสี่สองอ่าตีติดด้วยโอ้โห
เจ้าจอร์ด
จะดูกันนะว่าจะโฮหรือไม่โฮนะครับ ไปแล้วไม่โฮละไกลละโอ้มึงตาย
สองสองเก้ามึงตีสองสี่ทำไม
เออว่ะไอ้เหี้ย
เอาซะเยอะเลย
เมามากเออขอขอขอแบบเมาครับ อ่านะครับ พูดถึงลมต่อนะครับ คุณเห็นมุมขวาไหมครับ มุมขวานะครับ มันจะมีสีเหลืองเอ้ยสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ เออคิดง่ายๆนะครับ สีเขียวคือสีที่อ่อนที่สุดคือลมตั้งแต่หนึ่งถึงสามสีเหลืองก็คือลมตั้งแต่สี่ถึงหกแล้วก็ลมแดงนะครับเจ็ดถึงเก้าซึ่งเป็นลมที่ไม่ค่อยอยากจะเจอมากเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นอ่า
อ่า
มาดูครับจะโฮไหม อ่า บางคนถามว่า เอ๊ะทำไมมันตีเป็นไฟ มันใช้ยาอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ ว่าวิธีการตีท่าต่างๆนะครับ มัน ตียังไงนะครับ คุณ บางคนเคยแบบว่าสงสัยเออมัน ในถามเขาในเกม เอ๊ะทำไมมันตีไม่เห็นได้เหมือนในเกม เอ๊ะที่เขาบอกกันเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ว่าวิธีการตีอย่างนั้นทำยังไงนะครับ แต่ต้องรอคลิปต่อไปนะครับ
ได้ไง ยังไง
บางคนที่ดูแล้วบอกโอ้โหไอ้นี่แม่งกากนะทำไมมึงตีอะไรอย่างนี้หรือบางคนบอกแม่งรู้แล้วมึงจะมาสอนทำเหี้ยอะไรนะเออผมก็ ไม่ได้สอนคุณที่รู้แล้วนะครับ ผมสอนคนที่ไม่เป็น หรือเพิ่งหัดเล่นนะ
อืม
ถ้าคุณไม่สนใจก็เชิญตามสบายครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ง้อคุณต้องมาดู
yes ครับ
ใช่ไหมครับ คุณหนึ่ง
yes ครับ
อ่าสำหรับใครที่อยากให้ผมเป็นเพื่อนนะครับ แอดชื่อเลยครับ
คิ
คิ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 นะครับ
เหนื่อยหกตัว
เหนื่อยครับ ก็คือคิหกตัวนะครับ กับคิหกตัวนะครับ แอดมานะครับ ขอคุยสนุกนะครับ แบบ ผู้ชายก็แอดได้นะครับ แต่แอดน้อยๆนะ ผมไม่ค่อยรับผู้ชายหรอก <laughs> รับแต่ผู้หญิง
<laughs>
อ่านะครับ เอ่อ แอดมาอย่าด่านะครับ ขอร้องนะครับ ขอให้คุยแบบคนปกติสามัญชนนะครับ ไม่ใช่มาด่า โอ้ยพ่อมึงเป็นไข่ดำตายไม่เอานะครับ มันไม่เอาครับ
อ๋อหรือใครก็ติดใจอยากเข้าเข้าขับอ๋อเชิญได้ครับ
ผมรับ ครับผมนะครับ ชื่อขับ Fairy Tail ครับ เดี๋ยวก็เออกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ว่ามันเงียบเหงาเกินนะครับ
อืม Fairy Tail มีหลายขับมากครับแต่ หลายขับครับ แต่รู้ไว้เลยครับ Fairy Tail ผมเป็นขับแรกที่ตั้งชื่อก่อนเลยนะครับ
นะครับ เป็น original original เอ่อ Fairy Tail ครับ คือต้นตำรับของขับ Fairy Tail นะครับ ไอ้พวกที่มา Fairy Tail อื่น ถ้าไม่ใช่รูปแฮปปี้สีฟ้านะครับ แม่งก๊อปทั้งนั้นน่ะก๊อป
อืม
ไอ้พวก
ก๊อป
สติปัญญาไม่มีอ่ะคิดแต่ลอกอื่น
กูมันไม่ได้คิดหรอกมันไม่รู้
<laughs>
<laughs> มันก็มันดูการ์ตูนมาเออเอ้ยเท่ว่ะเออมันก็เอาหมดอะ
อ่านะครับ มาถึงหลุมที่สามแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้พูดถึงหลุมนี้มาเท่าไหร่นะครับ หลุมสามนะครับ
เราจะมีเห็นกล่องอะไรเอ่ยกล่องดำนะฮะ
หลุมอะไร เห็นกล่องสีน้ำตาลไหมครับ นั่นคือกล่องที่ไว้เก็บและผสมของครับ คือผมจะไม่ตีนะ
เราตีไปโดนปุ๊บจะมีลูกชิ้น
มันตี
moonwalk ตกลงมาครับ
เอ้ย เอ้ยนั่นมันมาริโอเบโก โอเคครับ ผมก็จะตีไปแล้ว
เอ้ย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  ดูจะโดนกล่อง
เอ้ยเอ้ย นึกว่าจะโดนกล่องแต่ผมไม่ได้เล็งที่กล่องเลยนะครับ แม่งฟุกเกือบโดนได้เฉย สำหรับใครที่อยาก เอ่อ อะไรดีอะอยากรู้ท่าหรืออยากรู้วิธีการตีท่าต่างๆนะ ผมแนะนำให้ติดตามชมคลิปต่อไปของพวกผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกผมรายการ O M G Oh my god
โอ้ my god
ก็ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
วันจากกันไปจะตรงนี้ครับ ต่อไปก็จะไปออกรอบต่อครับ
ก็สำหรับใครที่เล่นปังย่าหรือเคยเห็นพวกผมก็ทักกันได้นะครับ ว่า อ้าว ไอ้เหี้ยนี่มันเคยทำรีวิวเกมปังย่ากากๆนี่ว่า ก็
จริง
ทักกันได้นะครับ ติชมรายการได้ใน YouTube นะครับ ของช่องคุณบอกสิครับ
อ๋อช่องช่องผมเองครับ เอ่อ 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 ใน
เออ เดี๋ยวบอกช่อง
channel ครับ channel ผมครับ
เออ channel channel อะไรครับ
channel ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ไม่ได้ตั้งชื่อครับ ถ้าอยากจะเจอก็พิมพ์ไปปังย่าหนึ่งครับ
เออครับ
อันแรกเลยครับ
เออครับ ครับผมเดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ขอบคุณสำหรับเอ่อพิธีกร เอ้ยไม่ใช่ดิ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ซึ่งไม่มีใครเลย
กูเลยครับสองคน
ซึ่งกูหาผู้สนับสนุนไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม
元気勇気詰まった合言葉お料理。